ง่วงนอนแล้ว ยี่ตาแล้ว
Accroché mon cœur, tu m'es tombé comme une fleur, même sous la pluie, l'hiver de joie, m'arrive sans effort, car tu m'aimes encore, pourtant tu te demandes si moi je t'adorerais.
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ต้องบอกว่าอันดับแรกก่อนเลย ตอนนี้ตื่นเต้นมากนะคะ ตื่นเต้นมากก็ อ่าถ้าย้อนกลับไปนะคะ เมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วนะคะ ตั้งแต่ที่ทรายเริ่มทำมาดามฟินนะคะทรายเชื่อมาอย่างหนึ่งนะคะ เชื่อมาโดยตลอดนะคะ ว่ากลิ่นนะคะ สามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่สิ่งที่เราฉีดนะคะ แต่มันคือสิ่งที่เราเป็น มันคือตัวตนเรานะคะ มันคือความทรงจำของเรานะคะ มันคือพลังของเราที่จะทำให้เราได้ลุกนะคะ ไปใช้ชีวิตได้ต่อนะคะ ตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมานะคะ ตัวไซเองก็ได้รับฟังเรื่องราวนะคะ จากลูกค้านะคะ จากคนที่ใช้มาดามฟินนะคะ หลายๆคนนะคะ ลูกค้าได้มีโอกาสได้สัมผัสความรักครั้งแรกนะคะ ได้เปลี่ยนตัวเองนะคะ จากคนที่ไม่เคยมั่นใจในตัวเองเลยนะคะ กลายเป็นคนใหม่นะคะ ที่กล้านะคะ ที่มั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ทรายได้เจอพบเห็นเรื่องราวพวกนี้นะคะ มันทำให้เรารู้สึกอย่างหนึ่งนะคะว่า วันนี้สิ่งที่เราทำมันไม่ใช่แค่น้ำหอมนะคะ แต่มันเป็นแรงบันดาลใจนะคะ เป็นความสุขที่บรรจุอยู่ในขวดเล็กๆขวดหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ โอกาสที่เรากำลังจะเข้าสู่ สิบสอง ปีมาดามฟินนะคะทรายก็อยากจะมอบนะคะ สิ่งพิเศษที่มันพิเศษมากขึ้นไปกว่าเดิมนะคะ มันไม่ใช่แค่ กลิ่นน้ำหอม ไม่ใช่แค่น้ำหอมที่มีกลิ่นหอมนะคะ แต่เป็น อ่าน้ำหอมที่ มีหัวใจสำคัญนะคะ เหมือนความสุขนะคะ ความสุข ตื่นเต้น <laughs> ความกิ้งเธอร้องไห้ทำไม <laughs> อ่ะนะคะ ซึ่งต้องบอกว่านะคะ ก็จะเป็นน้ำหอมคอลเลคชันใหม่ของมาดามฟินนะคะ แล้วก็ได้รับเกียรติมากๆนะคะ จากผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่ได้ร่วมอ่าให้เกียรติได้มาร่วมงานกับมาดามฟินค่ะ ซึ่งอีกไม่กี่นาทีนี้เราจะได้เปิดเราจะได้เจอเขาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปรอไปพร้อมๆกันค่ะ
ปรบมือให้กับคุณทรายครับ ซี อี โอ แบรนด์น้ำหอมมาดามฟินครับเดี๋ยวให้คุณทรายลงไปพักผ่อนก่อนนะครับสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค วันนี้ครับแบรนด์พรีเซนเตอร์จะมาอยู่ด้วยกันบนเวที แต่เธอจะไม่ได้มาคนเดียวนะครับ เธอพาอีกความพิเศษหนึ่ง ซึ่งเชื่อว่าวันนี้ห้างจะแตกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไหนขอซาวเสียงก่อนทีหนึ่งก่อนส่งไปเจอเธอ มีใครมารอส่งกำลังใจให้กับแอบิเกลส่งเสียงมา ว้าว ถ้าอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้ทั้งพรีเซนเตอร์ของเราก็พร้อมแล้ว แล้วเจ๊เกลห้างแตกก็พร้อมแล้วเช่นเดียวกันดังนั้น ขอเชิญพบกับพรีเซนเตอร์ของเราคุณชมพู่และเจ๊เกล